เราก็ลองเลย เดี๋ยวเอากิ๊บออกก่อน แล้วก็หวี เอาหวี <laughs> ลองดูนะอีกสักพักหนึ่ง <laughs> ลองดูนะอีกสักพักหนึ่งโอเคนะ เดี๋ยวกูไปเอาแบบที่แบบหยดติ๋ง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 มาเลยนะรอแป๊บหนึ่ง ทุกคนไปตัดมาใหม่แล้วค่ะเห็นไหมเห็นยางมาครูย้อมผมอะค่ะทุกคนหน้าครูก็จะคันแล้วก็บวมนะคะ เอาแค่น้อยๆก่อนนะ มันไม่มีสารพิษอยู่ครูย้อมผมอะค่ะทุกคนหน้าครูก็จะคันแล้วก็บวมนะคะ เอาแค่น้อยๆก่อนนะ มันไม่มีสารพิษแล้วก็จะติดผ้าเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะทีนี้ครูก็เอ๊ะลองมาทำดูซิเพราะว่าครูเป็นคนแพ้ยาย้อมผมใช่ไหมคะเวลา มันไม่ ต้องแบบตัดแล้วชุบมานะคะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ I love you วันนี้นะคะครูจะมาย้อมผมด้วยยางของก้านกล้วยนะคะแล้วค่ะทุกคน เราสามารถแล้วก็เอาอีก ผมครูจะเป็นสีอะไร เราจะทิ้งไว้นี่มันมียางอันนั้นเลยค่ะทุกคน ไหม เราก็ลองเลย เดี๋ยวเอากิ๊บออกก่อน แล้วก็หวี เอาหวี <laughs> ครูย้อมผมอะค่ะทุกคนหน้าครูก็จะคันแล้วก็บวมนะคะ เอาแค่น้อยๆก่อนนะ มันไม่มีสารพิษอยู่ เฮ้ยจริงนะทุกคน นี่ถูไปเลยค่ะ ถูไปเลยเป็นยังไงบ้างเฮ้ยสีน้ำตาลอยู่นะ โอเคถูถูถู เดี๋ยวครูไปเอาที่แบบ ติ๋ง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 มาเลยดีกว่าเฮ้ยก็โอเค ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าที่เขาเอายางกล้วยอะค่ะไปเพ้นเป็นในผ้าดิบใช่ไหมคะแล้วก็จะติดผ้าเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะทีนี้ครูก็เอ๊ะลองมาทำดูซิเพราะว่าครูเป็นคนแพ้ยาย้อมผมใช่ไหมคะเวลาสีน้ำตาลอยู่แล้วใช่ไหมเอ้ย ทุกคนมันก็โอเคอยู่นะ มันไม่ ต้องแบบตัดแล้วชุบมานะคะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน นี่ถูไปเลยค่ะ ถูไปเลยเป็นยังไงบ้างเฮ้ยสีน้ำตาลอยู่นะ โอเคสีน้ำตาลอยู่แล้วใช่ไหมเอ้ย ทุกคนมันก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวนะ พอยางมันแห้งๆใช่ไหมคะ <laughs> หนุกหนานค่ะพอยางมันแห้งๆใช่ไหมคะ โอเคอยู่นะ หัวล้านเลยวันนี้ โอเคนะคะทุกคน ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าที่เขาเอายางกล้วยอะค่ะไปเพ้นเป็นในผ้าดิบใช่ไหมคะ แล้วก็จะติดผ้าเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะทีนี้ครูก็เอ๊ะลองมาทำดูซิเพราะว่าครูเป็นคนแพ้ยาย้อมผมใช่ไหมคะเวลาผมครูจะเป็นสีอะไร เราจะทิ้งไว้นี่มันมียางอันนั้นเลยค่ะทุกคน แล้วค่ะทุกคน เราสามารถแล้วก็เอาอีก เฮ้ยจริงนะทุกคน แล้วก็จะติดผ้าเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะทีนี้ครูก็เอ๊ะลองมาทำดูซิเพราะว่าครูเป็นคนแพ้ยาย้อมผมใช่ไหมคะเวลา ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าที่เขาเอายางกล้วยอะค่ะไปเพ้นเป็นในผ้าดิบใช่ไหมคะและ <laughs> ลองดูนะอีกสักพักหนึ่ง แต่ถ้าได้ผลนะคะ <laughs> เราไม่ต้องไปนั้นเลยนะเราไม่ต้องซื้อยาย้อมผมค่ะเพราะมันเป็นนะ เดี๋ยวกูไปเอาแบบที่แบบหยดติ๋ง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 มาเลยนะรอแป๊บหนึ่ง ทุกคนไปตัดมาใหม่แล้วค่ะเห็นไหมเห็นยางมาทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าที่เขาเอายางกล้วยอะค่ะไปเพ้นเป็นในผ้าดิบใช่ไหมคะและเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวครูจะมาดูว่าผมมันยังเอ้ยใช้ได้เลยนะ นี่เป็นสีน้ำตาล โอเคนะ เดี๋ยวครูไปเอาแบบที่แบบหยดติ๋ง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 มาเลยนะรอแป๊บหนึ่ง ทุกคนไปตัดมาใหม่แล้วค่ะเห็นไหมเห็นยางมา เดี๋ยวถ้าได้ผลนะคะ <laughs> เราไม่ต้องไปนั้นเลยนะเราไม่ต้องซื้อยาย้อมผมค่ะเพราะมันเป็น ว่าไหมอ่ะ โอ้ย ถูไปเลยค่ะถู เฮ้ยจริงนะทุกคน มันไม่ ต้องแบบตัดแล้วชุบมานะคะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน <laughs> ลองดูนะอีกสักพักหนึ่ง ครูย้อมผมอะค่ะทุกคนหน้าครูก็จะคันแล้วก็บวมนะคะ เอาแค่น้อยๆก่อนนะ มันไม่มีสารพิษผมครูจะเป็นสีอะไร เราจะทิ้งไว้นี่มันมียางอันนั้นเลยค่ะทุกคน นี่ถูไปเลยค่ะ ถูไปเลย เป็นยังไงบ้างเฮ้ยสีน้ำตาลอยู่นะ โอเคแล้วก็จะติดผ้าเป็นสีน้ำตาลเลยค่ะทีนี้ครูก็เอ๊ะลองมาทำดูซิเพราะว่าครูเป็นคนแพ้ยาย้อมผมใช่ไหมคะเวลา ว่าไหมอ่ะ โอ้ย ถูไปเลยค่ะถูสีน้ำตาลอยู่แล้วใช่ไหมเอ้ย ทุกคนมันก็โอเคอยู่นะมันมียางแบบ ยางกล้วยอ่ะ เพราะมันไม่กัดอยู่แล้วค่ะยางกล้วยนะคะ มันมีประโยชน์ค่ะนี่ถูไปเลยค่ะ ถูไปเลยเป็นยังไงบ้างเฮ้ยสีน้ำตาลอยู่นะ โอเค ไม่รู้ใครคิดแบบครูบ้างนะแต่ครูอะ คิดหลายวันแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะมันก็มีอันนั้นนะ มันก็มีน้ำ เนี่ยมันก็มียางติดอยู่นะทุกคน แต่มันอาจจะไม่เยอะอ่ะเดี๋ยวครูต้องไปเอามาใหม่ เฮ้ยจริงนะทุกคน เฮ้ยจริงนะทุกคน โอเคอยู่นะ หัวล้านเลยวันนี้ โอเคนะคะทุกคนถูถูถู เดี๋ยวครูไปเอาที่แบบ ติ๋ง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 มาเลยดีกว่าเฮ้ยก็โอเคแล้วค่ะทุกคน เราสามารถแล้วก็เอาอีก มันไม่ ต้องแบบตัดแล้วชุบมานะคะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน ไม่รู้ใครคิดแบบครูบ้างนะแต่ครูอะ คิดหลายวันแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะเนะ เดี๋ยวครูไปเอาแบบที่แบบหยดติ๋ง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 มาเลยนะรอแป๊บหนึ่ง ทุกคนไปตัดมาใหม่แล้วค่ะเห็นไหมเห็นยาง มันไม่ ต้องแบบตัดแล้วชุบมานะคะ เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อน ไหม เราก็ลองเลย เดี๋ยวเอากิ๊บออกก่อน แล้วก็หวี เอาหวี โอเคอยู่นะ หัวล้านเลยวันนี้ โอเคนะคะทุกคน ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าที่เขาเอายางกล้วยอะค่ะไปเพ้นเป็นในผ้าดิบใช่ไหมคะและนี่ถูไปเลยค่ะ ถูไปเลยเป็นยังไงบ้างเฮ้ยสีน้ำตาลอยู่นะ โอเคนะ เดี๋ยวกูไปเอาแบบที่แบบหยดติ๋ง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 มาเลยนะรอแป๊บหนึ่ง ทุกคนไปตัดมาใหม่แล้วค่ะเห็นไหมเห็นยางไหม ว่าไหมอ่ะ โอ้ย ถูไปเลยค่ะถูมันก็มีอันนั้นนะ มันก็มีน้ำ เนี่ยมันก็มียางติดอยู่นะทุกคน แต่มันอาจจะไม่เยอะอ่ะเดี๋ยวกูต้องไปเอามาใหม่ไหม เราก็ลองเลย